หมอกเยอะฝน แต่ก็สวยอากาศเย็นๆนะครับวันนี้ Cheers มาถึงนี่ต้องกินเบียร์ฮะ หายากนะบรรยากาศกินเบียร์กลางสายฝนเนี่ย
ไปฮอยอัน
โอเคครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงตลาด night market อีกที่หนึ่งในเมืองฮอยอันนะครับ บรรยากาศกรุ๊ปทัวร์ไทย นี่ครับก็มีร้านขายของ ในฮอยอันนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันที่ ริมน้ำที่ฮอยอันนะครับ โอเคไป
Đây ngồi ăn luôn anh trai, ngon lắm anh trai. Ủng hộ em đi, không ngon không lấy tiền.
สองข้างทางเขาก็ เรียกเรากินทุกร้านเลยนะ ที่นี่นะแปลกนะที่เวียดนามนะแต่พูดเวียดนามน้อยมากส่วนใหญ่พูดไทยทั้งนั้นเลย <laughs> อร่อยนะมีทั้งหมูทั้งไก่นะ
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
โอ้ย นี่ ว้าว
Gì anh chị ơi? Có lòng.
เกาเหลาพูดเกาเหลาได้ด้วยรู้จักเกาเหลาด้วยตายแล้ว โอเคเลือกสักร้านดีกว่า จนแนะนำหน่อยครับเรามากินข้าวกัน บรรยากาศริมน้ำ นี่โอ้โหเป็นเรือมืดเห็นไหมเนี่ยเรือแล้วก็มีโคมไฟด้วยสวยเดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูนะกินกัน อันนี้ อะไรวะหมูหรือเนื้อวะ
ชิมดิ
เดี๋ยวแยกไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวถามเขาอันนี้เหรอ อันนี้เหมือนตับ
นี่ไง Excuse me
อันนี้
pork or beef
บีฟอันนี้
beef อ๋อโอเค
เอาลูกตับมาใส่
Này này, very good này.
อ๋อ I want a big
Big water นี่คือ big water
water. Oh, big water.
ขวดเล็กก็เท่ากับ
เอามาสองมา
ไอ้เหี้ยขวดเล็กไม่เท่านี้เหรอวะเนี่ย
ไหนไม่รู้ค่าน้ำไปดิ
มึงขวดเล็กมันขวดเล็ก10ขวดใหญ่20เลยนะ เอาขวดเล็ก
Bottle of water One more one more
หมู
มึงสั่งขวดเล็กเหรอ มึงสั่งขวดเล็กขวดใหญ่นะ
ชี้ขวดเล็กอะ
ขวดเล็กอะเดี๋ยวมาเท่าขวดนี้
เดี๋ยวก็รู้
นี่นะนี่ขวดเล็กนี่ขวดใหญ่นะเดี๋ยวดูขวดเล็กนะขนาดไหน อันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวหมูแต่มีกุ้ง
กุ้ง
เขาบอกก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่า pork หรือว่ากุ้ง
ผมบอก
เขาบอกว่าฟอกเขาบอกว่าฟอก
กุ้ง
เอา pork มาอันนี้ไข่กุ้ง
ไข่หมู
เอาจริงนะเหมือน feel แบบ
มันคือก๋วยเตี๋ยวกุ้งแต่มันเอาหมูมาประดับ
เขาจะใส่อะไรเขาจะใส่อะไรเขาก็ใส่อะไรของเขาอะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ยไข่หมู
ก๋วยเตี๋ยวกุ้ง
เอาไปคืนกันตอนนี้เพื่อนผมทะเลาะกันแล้ว
ไหนวะ
โอเคครับขวดเล็กมาแล้วนะครับ
เข้ากัน
ขวดเล็กมาแล้วนะฮะ
นี่
Water small
โอ้ขวดเล็กมาแล้ว
นี่ขวดเล็ก
อันไหนขวดใหญ่
นี่ขวดใหญ่
อันไหนขวดเล็ก
นี่ขวดเล็ก
มันเล็ก
อันนี้ขวดเล็กอันนี้ขวดใหญ่
มันยังไงเล็กกูวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูตรงคอขวดดิอ๋อคอขวดอันนี้มันจะเยอะกว่าหน่อยนึง
ไม่เท่ากัน
แต่นี้ขวดใหญ่นะทุกคนนี่ขวดใหญ่อันนี้ขวดเล็กเวลาสั่งดีๆนะ
เออนี่มันห่างกันมึงไม่เห็นเลย
ครับอาหารมาแล้วที่เราสั่งไป อันนี้อะไรวะเฝอเนื้อ
ไม่ใช่เฝอฝักช
เฝอีผักชีแต่โรยเนื้อ
เออ
อันนี้เนื้อย่าง
นี่เนื้อย่าง
อันนี้หมูย่าง
ใช่
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยตกลง
ก๋วยเตี๋ยวกุ้ง
ก๋วยเตี๋ยวกุ้งแต่โรยหมู
โรยหมู
ไอ้ชิบหายเอ้ย
โรยหมูใส่ไข่เฝอผัก
มา เฝอชิมน้ำดีกว่าไอเนี้ยไม่ชิมหรอก
ชิมน้ำ
โอ้โห
หวานนะ
มันหวานผักแต่มันจืดว่ะ ต้องมีเครื่องปรุงอ่ะจริง ต่อไปเนื้อ แล้วก็มีน้ำจิ้มให้ด้วย วิธีกินคือห่อผักหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ให้ผักมาก็น่าจะห่อแหละ
อันนี้เค็มๆทำไมเค็มๆเหมือนกัน อันนี้หวาน
หวานอร่อย
อันนี้เค็ม
เนี่ยเราลองให้ครบเลย เรียวๆเลย
รีบร้องหิว
นี่จิ้มกับนี้ห่อนี่หรือเปล่าไม่รู้นะเขาก็ไม่ได้บอกไม่รู้ว่า ไอเนี่ยมันคือทิชชู่หรือคือแป้ง
บางไม่ไหว
ราดไปแล้วจิ้มอีกทีก็ได้
มึงห่อ
ห่อผ่าทีด้วยกันแถม
มึงใส่ผักด้วยดิ
ฮะที่นี่คือที่ไหนนะ อะไรสแควร์ฮะ
ฮอยอัน คือเหมือนแหนมเนืองอ่ะ โอเคครับขอกินก่อนอร่อยมากอร่อยแหละก็เมืองไทยไม่มีอร่อยดีแต่เนี่ยน้ำขวดใหญ่ เนี่ยน้ำขวดเล็กเวลามาเลือกดีๆราคาไม่เท่ากัน โอเคครับมาอีกหนึ่งเมนูครับที่ในเมืองไทยไม่เห็นแน่นอน ผัดผักบุ้งครับ แต่ที่อื่นที่นี่ผัดผักบุ้งไฟเขียว ลองชิมดูรสชาติเหมือนบ้านเราเปล่า โอ้ยร้อนร้อน
อืม
ถือนี่อร่อย
ร้อน
เป็นไงวะ
ร้อน
ไม่แล้วรสชาติอ่ะ
อร่อย อร่อยอยู่
เป็นผักแค่ทำไมวะ ค่าเสียหายมื้อนี้ 410,000 ดองนะครับ
คนมันรวยอ่ะ
คนมันรวยนะ
คนมันรวยกินน้ำ
เท่าไหร่วะ 400,000 ถ้ามันเข้ากับกี่บาทนะ
420,000
ไม่ถึงพันนะ600 700กินกันแล้วเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อ ไปดูบรรยากาศ ยามค่ำคืนในตลาดที่ฮอยอันครับ ครับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับที่ดานังเฮ้ยที่ฮอยอัน โน่นไปดูฝั่งโน้นดีกว่า นี่ใคร อยากถ่ายรูปเป็นเรือก็นี่ครับจ้างได้เขาจะมีเด็กคนรับนะก็ ลงเรือแล้วก็เขาจะพาวนๆเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปกับโคมไฟนะครับ ก็สวยไปอีกแบบ นี่ครับสองข้างทางก็จะมีร้านนวดสปา ร้านอาหารอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
มีคำว่าไทยอ่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
ไป
Just a Vietnamese.
Together.
One or two or three.
มิก
Just one.
Just one.
Just one.
Đây đây một ly nữa.
วันเหรอ
One ก็พอ
เออมาลองกัน
Xíu nữa lấy 10%.
เท่าไหร่ละ
เขาด่ามึงไงบูมบอกว่า
เท่าไหร่อ่ะ
How much?
30.
สตี 30,000
30 là nút em mà. Sắm mường, sắm mường. À, one sắm mường.
พูดไทยชัดนะ
Get right. Ok. Ngón này bác hả?
นี่อะไรอ่ะถั่วแดงแล้วก็อะไรก็ไม่รู้
Are you like one more?
อะไรเมสาคู แล้วก็ลูกบัว
À,
แล้วก็
บูมรู้ได้ไงวะ
เฉาก๊วย แล้วก็อะไรไม่รู้แหละวุ้นมะพร้าวเฉาก๊วย แล้วก็
กูเจอไข่ปลา
ไข่ปลาคาเวียร์ไอ้บ้าไม่ใช่แล้วก็น้ำกะทิ
น้ำกะทิ
แล้วก็โรยด้วยกุ้งแห้งไม่ใช่โรยด้วยอะไรวะ โรยด้วยอะไรไม่รู้
คอนเฟก
คอนเฟกแล้วก็ถั่ว
แล้วก็ถั่ว
แล้วก็ใส่ด้วยช้อน
One spoon, one spoon.
One spoon โอเค
ปูน
thank you
Thank you.
ขนมอะไรก็ไม่รู้ อร่อยนะ
ก็เลยพี่ภูมิกินเลย
เออกินเลยกูไม่กินแล้ว
แม่ง ที่อะไรวะ
ดีนะชื่อว่าพี่แนน
เห็นเพื่อนชอบ
เลยอยากกินเลยสั่งให้
เป็นไงอะ
เป็นไง
มันก็ กูบอกเหมือนไอติมละลายอ่ะ กะทิ
มีกะทิด้วยเหรอ
ไหนลองชิมอีกคำลองชิมอีกคำอีกชิมอีกคำ
มีคำนี้คำนี้ครับ
ขาวๆกะทิ
เป็นยังไง
กินได้เหรอก็อร่อยเหรอ
อร่อยอ่ะ
ไปกินก่อนอร่อยแปลกหน่อย
All right, thank you so much.
เฮ้ยโคมไฟสวยนะพูดถึงอ่ะ จนเดินดูนี่มั้ง เออไปดูกันมา พับดิมันพับกลับบ้านได้มั้ง ครับ Nice Market ที่ฮอยอัน นี่คือเขาขายโคมไฟสวยนะ ขายโคมไฟ โลกขายโคมไฟนี่ครับพิซซ่าเวียดนามที่เราตามหามา How much
วัน30,000 ดอง
อันละ30,000 ดอง เอาปะ30,000
อันนึงอ่ะ
ได้กี่บาท
มาลองก่อนกันแหละ
เหมือนนี่เลยอ่ะขนมเบื้อง
จริงๆอันเนี้ยติดใจตั้งแต่ตอนไปดารัสแล้ว แต่ดารัสเขาแป้งเขาไม่ใช่อย่างนี้นะ แป้งเขาขาวๆกว่านี้อันนี้แป้งเขาเหลืองกว่านี่แต่ไส้คล้ายๆกันเลย ก็แต่ที่นี่ไม่มีไส้กรอกนะ ใช่ป่ะ
นี่ไงเนี่ย
เออว่ะใช่ ใช่ เดี๋ยวรอเขาอุ่นกัน นี่ของจริงป่ะวะ
Everything.
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวรอเขาทำก่อนเดี๋ยวลองชิมดู
ไปปิ๊กปิ๊ก
ไม่นี่
Yes. เขาตัดให้ด้วย Thank you. จ่ายเขายังอ่ะ เนี่ยชักดาบเขาอีกแล้ว
เนี่ยแตกครึ่งอย่างนี้เองนะ
เออ
Very good.
Yes, same same. เนี่ย
จะตุยเนี่ย
<laughs>
ไอ้บูมถือเลยมันแตก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเค thank you.
Thank you.
ครับ
ชิมก่อน
อืม
ไม่เหมือนดารัส บอกไม่ถูกอ่ะแบบไม่เหมือน แต่ก็อร่อยแปลกๆเลยไปอีกแบบ เหมือนไอ้เนี่ย เขาเรียกว่าไส้เค็มในขนมเบื้องป่ะ ใช่ป่ะไส้เค็มขนมเบื้องอ่ะ
ใช่เค็มใช่แต่มันจะออกกุ้งกุ้งหน่อย
เออ
แป้งมันน่าจะใส่ขมิ้นมั้ง
เออโอเคเดินต่อป่ะ ก็อร่อยดีไปกินได้ Let's go
ไม่แต่เขาพูดไทยกับเราเห็นนั่งรู้เป็นคนไทยเหรอ
ใช่ เขารู้ได้ไงว่าเราเป็นคนไทย อ๋อไปกาแฟดิบเหรอ
อืมเออหายพี่
ไปดานั่งด้วยเหรอจิน นี่ก็ขายพวกของฝาก ของที่ระลึกแก้เล็กๆน้อยๆเนาะ เครื่องสารกระเป๋าสานกระเป๋าผ้า เรียงรายไปถึงนู่นเลย นี่ครับเราก็เดินกลับมาแล้วโหตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ เดี๋ยวต้องรีบเดินแล้ว โอ้ เฮ้ยรีบไปเถอะฝนลงแล้ว เนี่ยเสื้อผ้า นักท่องเที่ยวเยอะนะครับวันนี้วันอังคาร ตอนนี้เวลา อ๋อเวลาดีทุ่ม ประมาณทุ่ม 10ท่องเที่ยวก็ยัง ท่องเที่ยวเยอะเนาะ ทางก็ร้านอาหาร สตรีทฟู้ดของเวียดนามเป็นบาร์บีคิวครับปลาหมึก นี่ครับดนตรีสด ร้านนี้ดีนะครับร้องเพลงเพราะมากแล้วก็ความหมายดี โอ้น้ำตาไหลฟังไม่ได้ไปเถอะเพลงเศร้าเกิน ไปทางนู้นนะ ไปครับร้านต่อไปที่เราจะมากินครับนี่ครับ เป็นเหมือนบาร์บีคิว นี่ ไปลองกัน ส่วนใหญ่ร้านที่เวียดนามโต๊ะจะแบบเตี้ยๆอย่างนั้นเลยนะ เลือกเลย ริมนู้นไหม เออว่ะ นี่ก็ได้แนนข้างหลังแนน เมนูครับ โอ้โหมีแต่เวียดนาม
หนักเลยบูม
ไม่ใช่มีแต่ภาษาเวียดนามว่ะ
อยากอาบน้ำ
นี่ครับร้านนี้ เป็นเหมือนร้านบาร์บีคิวนะฮะอยู่
อันแรก
สตรีทฟู้ดที่ฮอยอันนะครับ เดี๋ยวดูนะว่าเราสั่งอะไรมาบ้างตอนแรกเลยเราสั่งเบียร์ไทเกอร์มาแล้ว กินกับหมูย่างเนื้อย่างนะครับ โอเคเดี๋ยวรอดู
The first one
นี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เขา
ของบ้านเขาของที่เวียดนาม
ใช้น้ำตาลปี๊บเหมือนน้ำจิ้มที่จิ้มฝรั่งอ่ะ
ชิมก่อน เออนะ
เออเหมือนน้ำจิ้มที่จิ้มฝรั่ง
ใช่ใช่ใช่เหมือนน้ำจิ้มฝรั่งเลย
คืออะไรวะน้ำจิ้มฝรั่ง
น้ำจิ้มที่
เป็นน้ำตาล
เขาไปจิ้มฝรั่งน้ำตาลปี๊บอ่ะ
ปี๊บอ่ะน้ำตาลปี๊บเหนียวเหนียวแล้วก็ใส่พริก
น้ำตาลปี๊บผสมกับพริกเกลือใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็ละลายให้มันเป็นอย่างเงี้ย
กินกับฝรั่ง
เออผลไม้อ่ะ
ฝรั่ง
นะครับ นี่ก็จะมี เห็ดพันเข็มทองอันนี้ชีสปะ
เฮ้ย
ชีสหอยนางรมไส้กรอกไก่
เหมือนนี่เลยปะย่างเนย
เบคอน เออข้าวโพด ผักย่างบนโน้น
แต่น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มฝรั่ง
น้ำจิ้มฝรั่ง
มีอะไรอีกอ่ะ
น่าจะมีแค่นี้มั้ง
แค่นี้เหรอ เออแล้วไงอ่ะ
อ๋อคือแค่นี้เหรอ
เจนโหลไหม
ไว้
อ๋อน้ำจิ้มมาก่อน
เดือดร้อนทั้งร้านอ่ะ
<laughs> เขารู้ว่าเราเป็นนักท่องเที่ยว
เดือดร้อนทั้งร้าน
เสร็จแล้วก็อันนี้ลงไปค่ะ
And then put this one here.
อ๋อ อ๋อแล้วก็กริลวันนี้
โอ้โหมาหมูเด็ด
อืม
เหมือนย่างเนยอ่ะ
เออแต่เขาใช้เป็นแผ่นกระทะฟลอยด์
เขาจะได้ไม่ล้าง
อ๋อ โอเค
แล้วก็หยิบอันนี้ลงไปย่าง
Để lên dạo
เขาบอกปิ้งย่างแล้ว
có đọc nó mà.
โอเค I understand แล้ว อ๋อน้ำมัน ตอนแรกใส่น้ำมันไปครับ อ๋อ โอเค thank you
Thank you.
ครับแล้วก็ทุกอย่างไปกริลนะครับ feel เหมือนย่างเนยบ้านเรานะ ทีเดียวแล้วก็คลุกคลุกคลุกผัดเลยปะ
ทีเดียวเลยเหรอ
เหมือนไอ้นี่นะ Pepper Lunch อะ
เก็บตลาด หมูอ่ะหมูสามชั้นไม่มีที่ลงให้หมูสามชั้นเลย
โอ้ยกระเด็น แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มฝรั่ง ครับ แล้วก็ทุกอย่างลงไปปลิ้ง
เรียกว่าปิ้งเลยเรียกว่าทอดเลย
วิธีต่อไปก็คือใส่ซอสลงไป ใส่ไปเลยเขาให้ใส่ลงตะแกรงไม่ใส่ลงพื้น นี่ครับอ๋อ
This one too.
มันมีสามมันไม่เหมือนกันเว้ยสามอย่างอ่ะ
อ๋อเอาใส่เลยเหรอใส่
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
แดกมั่ว
มีมั่วซั่วมากครับ ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไง
ไม่ย่างแล้วอ่ะทีเนี้ย ตอกไข่เลยสิ
มีไข่อีก มีชีสอีกโอ้โหตายแล้ว
ลุกแดกไม่ได้ลุกกลับ
อะไรครับเนี่ย โอ้โห เป็นเหมือน Pepper Lunch นะ
ใส่ไข่ด้วยเหรอ
ใส่ไหมใครกินไหม
ไม่กิน
ไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ใส่
เดี๋ยวให้ปรุงก่อนเดี๋ยวค่อยมาชิม
ไอ้เราก็
นายกินอะไรอะหอยเหรอ
หอย
มาลองก่อน เป็นเมนูอะไรไม่รู้ว่ามั่วซั่วมากอะเอาอะไรดีวะเอาหอยแล้วกันเฮ้ยไก่ดีกว่า
ไก่เหมือนกัน
ไม่ไก่ไม่ตัวไส้กรอกแล้วกัน
โอ้
ลองชิมดู จิ้มกับน้ำจิ้มฝรั่งนะครับ มันมีชีสด้วยนะ
อร่อยอยู่
มึงใส่ชีสแล้วเหรอวะ
เอาละ
อร่อย
กินกับผัก มันออกเปรี้ยวๆเนาะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆอ่ะแล้วก็มีชีสหอมโหเยี่ยมเลยดีแปลกเลยมั่วซั่วแต่ก็อร่อย ลองดู
หอยอร่อยจริง
ชิม
หวานหวานอ่ะ
มันบอกไม่ถูกอ่ะมันมีทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดอ่ะ คือมีน้ำจิ้มสามอย่างมาใส่รวมกันไงมันน่าจะเป็นเปรี้ยวหวาน
อันเนี้ยอันนี้มีพริกไทยดำแล้วก็มีอะไร
เปรี้ยวหวานเผ็ดต้องคลุกอ่ะคลุกแล้วก็โอเคอยู่
คุกเปล่า
โอเคมั่วซั่วแต่อร่อยดีกินกันแล้วกันโอเคเจอกัน เกลี้ยงโดยพริบตา โอเคครับเดี๋ยวเช็คบิลแล้ว
เดี๋ยวกูจ่ายก่อนก็ได้
ทั้งหมด 214,000 ดอง นู่นนะอ่ะ 240,000ก็เท่ากับประมาณ เท่าไหร่วะ 1,500หรือเปล่า
1,500แล้วมันล้าน
ไม่รู้อะลองแปลดิ
240,000 ดอง
347 บาท
แปลอะไรวะเนี่ย300กว่าบาท จริงเหรอทั้งหมดนี้300กว่าบาท โห
อร่อยกว่าร้านนี้350 600อีก
ไม่มันอร่อยมันต่างกันที่มันไม่มีน้ำขวดใหญ่ขวดเล็ก
เรากินมาแล้ว นี่ทำมานี่ใช่ป่ะเรากินนี่เรากินปิ้งอันนึง
เอ้ยแต่อร่อยนะ
เออ
อร่อยอร่อยอร่อย
แนะนำแนะนำ
recommend ร้านนี้แนะนำมา
ส้มอร่อยกู
อยู่ที่สภากาชาดฮอยอัน โอเค กลับแล้วเช็คบิลแล้ว เจอกัน โอเค นะครับมาผ่อนคลาย Foot massage 30 minutes นะครับ Thank you. โอ้ นี่ครับเขาจะให้แช่น้ำร้อนก่อน โอ้ยน้ำอุ่น นี่พอดีพี่คนนี้เขา เป็นอะไรนะ เจ้าของโรงแรมที่เราพักเมื่อกี้เขาให้ส่วนลดเรา 15%ด้วย โอเค thank you. โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับ ที่พักเราแล้ว หลังจากเรากิน กันมาเต็มที่นะที่ตลาดฮอยอันนะครับ โอเค เดี๋ยวพักผ่อนก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าหรือ ก่อนเที่ยงก็จะ ไปเที่ยวคาเฟ่ในฮอยอันก่อน แล้วก็บ่ายๆก็น่าจะเดินทางไปเวนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้พักผ่อนก่อนแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะทุกคน บ่ายเจอกัน
วรวัฒน์จันโทลานะฮะ
ว้าว ขึ้นไปบนนู้น
วันไหนถามว่าคุณจะลาไปไหนให้บอกเขาไป ว่าจะไปไหนมันก็เรื่องของเรา